มาดูกันต่อนะคะ ข้อเดิมเนาะตารางสร้างตารางนะคะ ค่าความจริง อ่ะวันนั้นทำค้างไว้ไม่เป็นไรทำใหม่ก็ได้นะคะ3ประพจน์ P Q แล้วก็ R นะคะ จริง 4 อันแล้วก็เท็จ นะคะ 4 อัน อันนี้เป็นจริงจริง มีเท็จ2นะคะ จริงจริง เท็จ2นะคะ ส่วน R นี่สลับได้เลย จริงเท็จ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีความรู้สึกว่าเส้นใหญ่ตื้อ เห <laughs> มือนพวกเส้นใหญ่ จริง โอเท็จได้ จริงเท็จ ค่ะ จริงเท็จ โอเค อันนี้เราเอาตัวและแล้วกันเนาะ P และ Q นะคะ สุดท้ายเป็น โจทย์ของเรา นะคะ P และ Q ให้ดูนะคะ ให้ดู2อันแรก นะคะ ถ้าเจอ F ปุ๊บ F เลย อันนี้บรรทัดนี้ไม่มี F นะคะ ไม่มี F ไม่มี F อันนี้มี F F ที่เหลือ F หมดแล้วนะคะ F หมดเลย โอเค อ่ะ ต่อมา แล้ว R นะคะ แล้ว R ฉะนั้นเราจะดูเหมือนตัวนี้เป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าดูที่เราบอกก็คือเราดูย้อนกลับ ดูย้อนกลับนะคะ ดูย้อนกลับ เราจะได้หน้าจริงหลังเท็จแค่กรณีเดียวค่ะ คือนี้ค่ะ หน้าจริงหลังเท็จนี่ตัวนี้ หน้าจริงหลังเท็จ นะคะ เนี่ยตัวแรกเป็นจริงหลังเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเท็จค่ะ ที่เหลือจริงหมดเลยนะ ที่เหลือจริงหมดเลยนะคะ ที่เหลือจริงนะ เพราะว่าหน้าเป็นเท็จหลังเป็นเท็จหน้าเป็นเท็จหลังเป็นจริง พวกนี้จริงหมดเลยนะคะ เรามองดีๆนะ ดูว่าใครเป็นตัวตั้งต้นนะลูก อ่ะโอเค ไปดูข้อ ต่อไป จริงๆหลายคนทำเสร็จแล้ว ผมให้ครูตรวจนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ใครยังทำไม่เสร็จก็ทำพร้อมๆครูนะลูก อันนี้2ประพจน์ P Q เพราะฉะนั้น P Q นะคะ จริง จริง เท็จ เท็จ จริง เท็จ จริง เท็จ ไงต่อ อันนี้ก็เป็นตัวแรกแล้วกันนะคะ P แล้ว Q ส่วนนี้เป็นวงเล็บแล้ว P นะคะ ขี้เกียจเขียนวงเล็บซะงั้นนะคะ เขียนแล้วกัน P แล้ว Q อ่ะ P แล้ว Q มีค่าที่เป็นเท็จค่าเดียวคืออันนี้นี่หน้าจริงหลังเท็จ นะคะ เป็น F นะคะ ที่เหลือเป็นจริง ที่เหลือเป็นจริงจืดๆนะคะ อ่ะ แล้วก็ดูตามไปใครที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าหมายถึงใครที่เปิดมาดูวันแรกๆลืมดูหรือไม่ได้ดูนานแล้วอาจจะงงๆไม่ได้ดูคลิปแรกๆอาจจะงงๆเอ๊ะยังไงนะคะ ค่อยๆ นะค่อยๆดูนะคะ แบบเมื่อวานที่เราให้ทำที่ครูให้ทำงานส่งนะคะ นั่นคือ บางคนก็จะใส่มาว่าหลักการจำของตัวเองเป็นยังไงก็นะคะ ลองดูว่าแต่ละตัวเชื่อมประพจน์มีหลักการยังไงอ่ะมาดูต่ออันนี้ก้อนนี้แล้ว p ใช่ไหมก้อนนี้แล้ว p ขนาดนั้นอ่ะโอเค มาดูก้อนนี้แล้ว p เพราะฉะนั้นทำยังไงคะ เอานี้เป็นตัวแรกนะคะอันนี้เป็นตัวแรก แล้วมาที่ p นะคะ แล้วมาที่ p นะ มีเคสหน้าจริงหลังเท็จไหมหน้าจริงหน้าจริง เป็นจริง นะ เป็นหวัดแน่นอนครูเอ หน้าเท็จอ่ะไม่ใช่ละอันนี้จริง หน้าจริงหลังเท็จอ่ะหน้าจริงหลังเท็จสองอันนี้เป็นเท็จนะคะสองอันนี้เป็นเท็จเพราะว่าตัวหน้าเนี่ยค่ะ เราสนใจ P แล้ว Q เป็นก้อนหน้า หน้าจริงทั้งคู่เลยนี้ P เป็นเท็จนะคะอ่ะกลายเป็นหน้าจริงหลังเท็จเกิดกรณีเท็จขึ้นมาอ่ะโอเค ไปที่ข้ออะไร ข้อ2นะคะ PQ มีแค่2ประพจน์นะคะ PQ เพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินการเลย อันนี้ช่องเล็กๆเป็น not P ก่อนละกัน not P แล้วก็เป็น not P และ Q นะคะ อันนี้เป็นก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อ P นะคะ ก็ต่อเมื่อทุกที หัวลูกศร2อันเนาะ2ข้าง สุดท้ายก็เป็นตัวโจทย์นะคะ not P หรือ Q นะคะ แล้วไอ้ก็ต่อเมื่อนะคะ Q ก็ต่อเมื่อว้าที่ไม่พอ P อ่ะนะคะ เขียนไม่ค่อยสวยเลยคุณเออ่ะจริง จริง เท็จ เท็จ จริงเท็จจริงเท็จนะคะ not P ดูช่องแรก ดูช่องแรก not P นะคะ ก็เป็นเท็จเท็จจริงจริงต่อมา เอา not P ไปหรือกับ Q จะไปหรือกับ Q เราดูช่องนี้สองอันนี้ หรือเป็นไง หรือเจอ T นะคะ เป็น T มี T นี่นานี่มี T มี T แปลว่ามี F ช่องเดียว นี่นะคะ ไม่มี T เลยอ่ะ ต่อมาก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อ P เพราะฉะนั้นดู P กับ Q Q ก็ต่อเมื่อ P นะคะ ก็ดูว่าเหมือนกันไหม ปรากฏว่าดูสองอันนี้ เหมือนกันบรรทัดแรก P Q เหมือนกันนะคะ เป็นจริง บรรทัดที่2ไม่เหมือนกัน บรรทัดที่3ไม่เหมือนกัน บรรทัดที่4เป็นเท็จเหมือนกัน เป็นจริงอ่ะ สุดท้ายก็ดูนี่ค่ะ ช่องนี้ Not P หรือ Q ก้อนแรก แล้วถ้าแล้วด้วยก้อนหลังนะคะ นี่เลย เราก็ใส่ถ้าแล้วมาเลย อย่างนี้มองง่ายหน่อยเนาะ ปรากฏว่าไง นี่มีเท็จกรณีเดียวหน้าจริงหลังเท็จ อันนี้เป็นเท็จนะคะ อันนี้เป็นเท็จเนาะ นะคะ ที่เหลือจริงหมดเลย โอเค อ่ะ ไปต่อ P กับ Q อ่ะ P Q P Q R นะคะ P Q แล้วก็อันนี้ก็ P Q R นะคะ อ่ะ ทำไป จริงจริงเท็จเท็จ ทำจนแบบว่า เชื่อไหมว่าทำเยอะจนแบบ หนูว่าหนูจำได้แล้วค่ะครูเอ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะแบบฝึกหัด ก็จริง สู้ๆต่อไปเขาเรียกฝึกทักษะไง มันจะได้ทำได้ อันนี้ 4 ตัวเลยจ้ะ จริง 4 ตัวเลย นะคะ จริง 4 ตัวเลย ฝึกทำนะ ใครยังไม่ส่งงานครูครูโกรธนะ <laughs> มีการโกรธด้วยบอก ครูเอโกรธไปเลยค่ะ <laughs> ต้องส่งหน่อยนะ อุตส่าห์ให้งานแบบ เบาๆนะ คืออยากหาคะแนนให้นะคะ เพราะฉะนั้นส่งมาหน่อยเนาะ อ่ะ จริงเท็จจริงเท็จ จะเหมือนกันอยู่แล้ว T กับ F นี่ อ่ะ เขียนกันจนเมื่อยเลย F F นะคะ T T จะได้ชินชิน จะได้เก่งๆ T F บอกว่าครูเอให้สอบอันนี้ก็ได้ค่ะ หนูสามารถสอบเขียนประพจน์ P Q R ได้เลย โอเค ตัวอื่นหนูไม่เขียนนะคะ ตลกแล้ว อ่ะ มาดูอันนี้ มาดูอันแรกนะคะ เอาอะไรก่อนดี เอาเป็นก้อนนี้แล้วกัน P แล้ว Q นะคะ ต่อมาก็เป็นทั้งก้อนใหญ่เลย ทั้งปีกกาเลยนะคะ ทั้งปีกกามาใส่ฟืดนะคะ อันนี้คือตัวโจทย์เลย นี่คือโจทย์ อ่ะ ไม่เป็นไร เขาอยากให้เราเขียนเนาะ เราก็เขียนให้เขาหน่อย P หรือ Q นะคะ อันนี้เป็น P และ ไม่ใช่หรือสิ อันนั้นแหละใช่ไหม แล้วก็ P แล้ว Q แล้วก็อันนี้มีก้ามปูใหญ่ๆด้วย อุ้ยตาย นะคะ แล้ว P พริกหมู อ่ะ โอเค เยอะเหลือเกิน อ่ะ ทำไง ทำไง P แล้ว Q ค่ะ P แล้ว Q นี่ อันนี้เป็นเท็จนะคะ เป็นเท็จที่เหลือจริง อ่ะ เหลือจริง ตืด แล้วไงต่อ แล้วก็มาดูช่องนี้กับช่องนี้พืด ก็ลบอันนี้ทิ้งก่อน พิจารณา2ช่องนี้นะคะ2ช่องนี้เขา operation ไม่ใช่สิเขาเชื่อมประพจน์กันด้วย และจะและแปลว่าถ้าใครเจอเท็จเป็นเท็จเลย นี่ อันนี้เจอเท็จ เจอเท็จ เจอเท็จนะคะ3ช่องล่างเป็นเท็จ ช่องบนเป็นจริง นะ โอเค ต่อมาเป็นไงเอ่ย มาดูช่องไหน ดู อ๋อ ดูอันนี้ เป็นตัวตั้ง นะต้องบอกว่าเป็นตัวตั้ง อุ้ยครูเขียนโจทย์ผิดนี่ไง ใครช่วย QC ครูเห็นยัง โจทย์เป็น Q ค่ะ ครู A เป็น P โอ้ยครู A ครู A ตาถั่วแล้วค่ะ Q ค่ะ Q ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นบอกดีนะที่ครูเอเห็นก่อน เพราะว่าหนูไม่สามารถส่งข้อความมาให้ครูเอได้ โอเค ฟึบ มาช่องนี้ มาช่อง Q นะคะ ถ้าแล้ว Q นะคะ ก้อนหน้า แล้วก้อนหลัง เพราะฉะนั้นดูตัวหน้าถ้าเป็น T จะต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าเป็น TF T แล้ว F จะอันตราย เพราะฉะนั้น T นี่มา T เฉยๆ T แล้ว T อ้อไม่อันตรายที่เหลือสบายมากจริงหมดเลยนะคะ เป็นสัจจนิรันดร์ได้นะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูว่าสัจจนิรันดร์เป็นยังไง อ่ะ อันนี้ทำไง P และ Q P และ Q อ่ะ P และ Q ก่อน ต่อมา not โอ้โห ไม่อยากทำเลย ช่องเล็กเกิน มาทำ not P และ Q ต่อมาอะไรเนี่ย อ๋อ ครูอาจจะทำผิดเนาะ ไม่เป็นไร ใส่ไป not P แล้วก็ Q และ not P นะคะ อาจจะเรียงออเดอร์ผิดนิดหน่อย สุดท้ายเป็นตัวโจทย์ not P และ Q แล้วก็และ Q และ not P อันนี้ต้องมีสตินะ ครูเอก็ทำพลาดไปแล้ว ในช่วงต้นๆ อ่ะ อันนี้เป็นและนะจ๊ะ ใครเจอ F เป็นและ เจอ F 3 ช่อง นั้น F F แล้วก็ F นะนี้เป็น T นะคะ ใช่ไหมต้อง QC ตัวเองตลอดเวลา อันนี้คือนิเสธก้อนแรก นิเสธก้อนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะสลับเลยสลับจาก T ก็จะเป็น F ที่เหลือเป็นจริงหมดเลย จริงหมดเลยนะคะ อันนี้ not P not ช่องแรกสุดคอลัมน์แรก เพราะฉะนั้นก็จะเป็น F F T T นะคะ ช่องนี้ทำอะไรอ่ะ ช่องนี้อ๋อ Q กับช่องนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเน้นสีเอา Q อยู่นี่ฟืด Q กับช่องนี้ ตืด Q กับช่องนี้ใช้และด้วยและ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ F F หมดเลย อันนี้มีบรรทัดแรกมี F บรรทัด2มี F บรรทัดนี้ไม่มี F ค่ะ เป็น T บรรทัดสุดท้ายมี F จากตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเป็น F ไป สุดท้ายดูช่องไหนก็ช่องไหน ทีก็ต้องมีการระบายสีนะ จะได้แบบดูให้มันถูกเพราะว่าตาลายมากเลยตอนนี้ ดู not นะคะ P และ Q คือช่องนี้ นี่ตึ๊ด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  not P และ Q นะคะ แล้วก็เอามาและกับก้อนนี้ Q และ not P ถ้าและเจอ F บรรทัดแรกมี F บรรทัด2มี F บรรทัดนี้ไม่มี F ค่ะ บรรทัดนี้มี F ช่วยตรวจสอบนะบางทีครูเอแบบ ครูเอทำเพลินหรือเปล่า มันผิดต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ อาจจะใช้ก็ช่วยกันดูนะคะ ช่วยกันดูแล มาดูต่อข้อที่ 5 นะคะ เป็นหรือ P หรือ R กับ Q หรือ R แล้วก็สุดท้ายก็เอามาทำอะไรกัน เอามาและกันเหรอ และกัน Q หรือ R นะคะ บางคนบอกไม่อยากดูแล้วแค่ดูตรวจคำตอบเพราะว่าทำเสร็จแล้วเยี่ยมเลยนะคะ ดีมาก อันนี้ครูก็ทำไปเรื่อยๆ เผื่อ เพื่อนๆดูด้วยเนาะ P หรือ R ดูช่องนี้กับช่องนี้นะคะ หรือใช้หรือ เพราะฉะนั้น เป็น T มี T เป็น T นะคะ นี้ T ก็ยังมี T อยู่นะคะ อันนี้มี T ตรงนี้ อันนี้ไม่มี T ละเป็น F เลย นะคะอันนี้ กับอันนี้นะคะ เป็น F เลยนะคะ อันนี้ยังมี T อยู่ เอาฟึบมี T อยู่ ต่อมาเป็น Q หรือ R บ้างนะคะ Q หรือ R Q หรือ R คือช่องใกล้ๆกันเลยนะคะ สองช่องนี้จึ๊บ Q หรือ R เพราะฉะนั้นเจอ T เป็น T เนาะ T อันนี้มี T นะคะ มี T อันนี้ไม่มี T อยู่นี่ F ตืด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  F อยู่นี่ นะคะ มีสองช่องเป็น F ที่เหลือ T หมดเลย สุดท้าย เอาสองช่องที่เราได้เนี่ยมาทำอะไร มาและกัน เอามาและกันจะเอามาและกันทึบทึบเอามาและกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น T T T อ่ะมี F โผล่มา1ตัวและ T อันนี้ F นะคะ T แล้วก็ F อ่ะโอเค ต่อมาทำอะไรอ่ะ <laughs> not P นะคะ not P และ Q แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวโจทย์นะคะ R หรือไอตัวเนี้ย not P และ Q สิแหมชอบละเมอจริงอ่ะ not P ดูช่องแรกนะคะ สลับเลย เมื่อกี้ T เป็น 4 F เป็น 4 แล้วก็เป็น F บ้าง F ขึ้นก่อนนะคะ F อ่ะแล้ว T T ต่อมา not P แล้วก็อะไร และ Q ปุ๊บ เพราะฉะนั้นดูช่องนี้นะคะ โทษทีนะขออนุญาตแบบ ขี้เกียจวงแล้วจึ๊บดู2ช่องนี้not P คืออันนี้ค่ะ Q คืออันนี้เรามาดูว่ามันเป็นและเจอ F นี่เจอ F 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 อันนี้ไม่มี F เป็น T นะคะ อันนี้กับเนี่ยนะ T ทั้งคู่เลยนะคะ เหมือนกันข้างล่างก็ T อันนี้มี F กับ F นะคะอ่ะ F ที่เหลือเป็น F อ่ะต่อมาสุดท้ายแล้วก็คือดู R กับช่องนี้ปึ๊บ R คือไหน R คืออันนี้กับช่องนี้ตึ๊ดนี่ทำให้ดูเลย T แล้ว F อันแรก F เลยจ้ะ หน้าจริงหลังเท็จ อันนี้ไม่เป็นไร F อ่ะดู T นี่ดูวงแอบวง T ไว้ก่อนนะเพราะว่า T มันเสี่ยงเนาะ T แล้ว F อันนี้ T แล้ว T เนี่ยอันนี้ T แล้ว F เป็น F นะคะ ที่เหลือพวกขึ้น F เดี๋ยวขึ้น F ทั้งหลายเนี่ยค่าความจริงเป็นจริงหมดเอาไว้ก่อนนะ T แล้ว T นี่ T แล้ว F เป็น F อ่ะเพราะฉะนั้นที่เหลือเป็นจริงหมดเลยนะคะ เราดูแล้วปลอดภัยแล้วเราก็เว้นเอาไว้เขียนนะตามนี้นะคะ ลองดูว่าของเราถูกไหมนะคะ หรือถ้าใครยังไม่ทำก็สามารถทำไปพร้อมๆกันเลย หรือว่าจะแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาช่วยกันลงเนี่ยขีดขีดเขียนเขียนรูปก็ได้ ฝึกทำต้องฝึกทำนะลูก จริงๆเป็นทักษะ แต่ถ้าหนูเข้าใจแล้วมันก็โอเคแหละ แต่ว่าบางทีเราเป็นการฝึกความรอบคอบอะไรเงี้ยค่ะบางทีเราเข้าใจแล้วโอเค เข้าใจหลักการดีมากนะคะ รู้ว่าตัวเชื่อมประพจน์ไหนใช้อะไร แต่ว่าการที่เราได้มาฝึกอ่ะมันทำให้เราแบบรอบคอบขึ้นนะคะ ฝึกสมาธิฝึกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นฝึกนิดนึงนะ ฝึกวันละนิดสองข้อฝึกไปเถอะทำงานนะคะมาดูรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันคำว่าสมมูลกันคืออะไรคำว่าสมมูลกันก็คืออย่างเช่น ประพจน์สองประพจน์เนี่ยนะคะ มันอ่านดีกว่า ไม่อยากเขียนเยอะ รูปแบบของประพจน์สองรูปแบบสองรูปแบบที่มีค่าความจริงเหมือนกันนี่กรณีต่อกรณีเลย คือพูดง่ายคือบรรทัดนะคะ ต่อบรรทัด คืออันนี้กับอันนี้บรรทัดแรกค่าความจริงต้องเหมือนกันบรรทัด2เหมือนกันบรรทัด3เหมือนกันบรรทัด4เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องเทียบบรรทัดเลยถ้ามีบรรทัดไหนที่แบบว่าคนนี้เป็น F แต่คนนี้เป็น T ปุ๊บไม่เหมือนละตึงขาดก็คือจะไม่สมมูลกันนะคะจะไม่สมมูลกันเพราะฉะนั้น นี่ไงเทียบเลยเขาบอกว่าโจทย์มีอันนี้กับอันนี้นะคะเขาก็เอามาทำปุ๊บเขาเทียบเลยบรรทัดแรกเป็น T เหมือนกันบรรทัด2เป็น F เหมือนกันบรรทัด3เป็น F เหมือนกันบรรทัด4เป็น F เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือได้และ เป็นคำว่ากรณีต่อกรณีแล้วคือบรรทัดต่อบรรทัดเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า อันนี้กับอันนี้คือตัวโจทย์นะคะสมมูลกันนะคะ P และ Q สมมูลกับ Q และ P หรือจะบอกว่า P และ Q แล้วก็นะคะ Q และ P เนี่ยสมมูลกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องเทียบบรรทัดต่อบรรทัดเราก็เริ่มมานะคะเริ่มมาทำกันเลย มันเป็นเหมือนแบบ นะคะมันเป็นแต่ละกรณีค่ะถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองประพจน์ใหม่จะต้องมีค่าความจริงเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคลบก่อนมาทำ เลยดีกว่าอย่าโม้มากโม้มากแล้วเดี๋ยวเด็กๆงงแล้วครูเอพูดอะไร PQ นะคะ PQ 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 นะคะแล้วก็ PQ อันนี้โจทย์บอกว่าไงคะโจทย์ว่าให้พิจารณาก่อนนะคะยังไม่ได้รู้ว่าสมมูลหรือไม่สมมูลให้เรามาดูว่าสุดท้ายแล้วสองแต่ละบรรทัดอะ ค่าความจริงเหมือนกันไหมเพราะฉะนั้น นะเดี๋ยวเรามาพิจารณาก่อนมันอาจจะสมมูลหรืออาจจะไม่สมมูลก็แล้วแต่นะคะ เขียนก่อนเลยโอ้หน้าที่ของพวกเราเนาะจะต้องเขียน TTFF ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องฝึกนะคะ เหมือนกับหน้าที่ของสมมุติเป็น ทำงานเป็นอะไร รถไฟฟ้าเป็นเจ้าหน้าที่รถไฟฟ้าเกี่ยวกับเครื่องกลเครื่องจักรเราก็ต้องคอยอะไรนะ ตรวจเช็คเครื่องยนต์ ไม่รู้สิครูก็ทำไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าเห็นว่ามีคุณครูที่โรงเรียนเคยไปดูงานรถไฟฟ้าเขาก็จะมีการดึกๆนะคะบางทีดึกๆแบบขบวนไม่วิ่งละก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มาตะไบอะไรนะตะไบล้ออะไรเงี้ย รับล้อให้มันครบไม่รู้เหมือนกันนะคือฟังเขามา ไม่ได้ไปดูเองเนาะโอเคหรือว่าเป็นถ้าเป็นคุณหมอก็ต้องฝึกอะไร ไม่รู้ฝึกอะไร พยาบาลก็ต้องคอยฉีดยาใช่ไหมจำได้มีลูกศิษย์พยาบาลก็ต้องแบบ เธอเดี๋ยวเธอต้องเป็นคนไข้ฉีดยาของฉันคนแรกนะสลับกันฉันก็เป็นคนไข้เธอเธอก็เป็นคนไข้ฉันแล้วก็ผัดกันฉีดยาเพราะว่าอาจารย์หมอก็จะให้ทำอย่างนั้นโอ๊ยตื่นเต้นเสียวโดนฉีดยาอีกนะคะโอเค มาอะไรมาทำเลยนะคะ P หรือ Q แล้วก็ Q หรือ P นะคะ หรือเจอหรือเป็นไงคะ เป็น T ใจดีก็มี T มี T มี T อันนี้ไม่มี T เป็น F นะคะ ที่เหลือเป็น T หมดเลย ต่อมาเอา Q ขึ้นก่อนบ้าง Q ขึ้นก่อนก็มองตัวนี้ แต่ว่า อ่ะ มองตัวนี้อ่ะ ไม่เป็นไร T หรือ T ก็เป็น T F อ่ะ มี F แต่มี T ด้วยก็เป็น T นะคะ หรือนะ T หรือ F อ่ะ เป็น T F หรือ F ไม่มี T ก็เป็น F เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ เทียบบรรทัดแล้วอุ้ยเหมือนกันทุกบรรทัด เพราะฉะนั้นตออบตอบเลยนะคะ โจทย์ของเรานะคะ สมมูลกับนะคะ โจทย์ใน Q แล้ว P เหมือนกัน อ่ะ ดูต่อ ดูต่อ อันนี้ถ้าแล้ว P แล้ว Q ค่ะ กับ Q แล้ว P อ่ะ เอา P ขึ้นก่อน ชึบ ชึบ นี่ เหมือนเอาตัวหน้า T แล้ว F เจอละ T แล้ว F เคสนี้นะคะ เป็นเคสที่เราพึงระวังตลอดเวลาที่เหลือก็เป็นจริงนะคะ เป็นจริง ต่อมา F แล้ว P เอ้ย ไม่ใช่ Q แล้ว P เพราะฉะนั้นขออนุญาตหัวลูกศร ตึ๊บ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  เราเหมือนเราทำไอ้ตัวนี้เป็นตัวตั้งแทนนะคะ เอา P เอา Q เป็นตัวตั้ง จริงแล้วจริงเป็นจริงนะคะ เท็จแล้วจริง ก็ขึ้นด้วยเท็จก็จริงเนาะ อันนี้จริงแล้วเท็จตายแล้ว อันนี้จริงแล้วเท็จของเราอันนี้จะเป็นเท็จค่ะ เท็จ เท็จแล้วเท็จ อันนี้เป็นจริง สรุปว่าไงคะ สรุปว่าไง อ้าว ถ้าเทียบบรรทัดต่อบรรทัด กรณีต่อกรณีว่า กรณีนี้ P จริง Q จริง แต่ตัวเชื่อมประพจน์ใหม่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะคะ จริงเหมือนกัน เหมือน ตืดตืดไม่เหมือนละ ตืดตืดตืด มีการแจ้งเตือนว่าไม่เหมือน เพราะฉะนั้นไม่สมมูลกันนะคะ P แล้ว Q ไม่ จิ๊บจิ๊บขีดเส้นไม่สมมูลนะคะ ไม่สมมูลกับ Q แล้ว P นะคะ ไม่สมมูลกัน เพราะว่าแต่ละบรรทัด มันมีบรรทัดที่แตกต่าง ที่มันไม่เหมือนกัน อ่ะ ดูต่อ ก็ต่อเมื่อ นะคะ สองบรรทัด หน้าหลังเหมือนกันไหม อันนี้เหมือนเป็นจริง อันนี้ไม่เหมือนเป็นเท็จ เป็นเท็จ เป็นจริง เพราะว่าหน้าหลังเท็จทั้งคู่ อ่ะ เอา Q ขึ้นก่อนบ้าง ก็กรณีเดียวกันนะคะ Q ขึ้นก่อน จริงๆ อ่ะ เหมือนกัน อันนี้หน้าหลังไม่เหมือนเป็นเท็จ หน้าหลังไม่เหมือนเป็นเท็จนะคะ ถึงแม้จะเอา Q ขึ้นก่อน Q เท็จ P เท็จก็เหมือนกันเป็นจริง เพราะฉะนั้นเทียบดูแล้วแต่ละบรรทัดนี่ T กับ T เหมือนกัน F กับ F เหมือนกัน F กับ F เหมือนกัน T กับ T เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมมูลกันจ้ะ ตอบตอบนะคะ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับนะคะ Q ก็ต่อเมื่อ P อ้าว บรรทัดตกอีกแล้วคุย มีความตลกตลอดเวลา Q เอา P P สิ อ่ะโอเค อีก2ข้อนะคะ ก่อนที่จะไปหน้าต่อไปน่าจะเป็นแบบฝึกเหมือนกันมันจะให้พวกเราช่วยฝึกแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ อะไรเนี่ย อ๋อเขาจะให้เราช่วยทำ not p ได้นะ not p อ่ะอยากทำ not p ก็ได้ แล้วก็ จะได้ดูง่ายกับ Q นะคะ ลองดูซิ เปลี่ยนสีดีกว่า ไม่ไหวแล้ว <laughs> เวียนหัวไปหมดกับสีสัน P แล้ว Q นะคะ อันนี้ not P หรือ Q อ่ะ not P นะคะ ก็เป็นเท็จเท็จจริงจริงนะ P P ตัวแรกพริกหมูนะคะพริกหมูนะ โอเค อ่ะ ต่อมา อันนี้ P แล้ว Q P แล้ว Q ดูยังไงคะ P แล้ว Q นี่ค่ะ หน้าจริงหลังเท็จค่ะ อันนี้เป็นเท็จนะ ที่เหลือเป็นจริง อันนี้คืออะไร not P นี่ไงช่องนี้ที่หามาแล้วกับ Q นะหรือ Q นะคะ หรือ ดูสองช่องนี้ ดูสองช่องนี้จึ๊บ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 หรือนะคะ หรือ เครื่องหมายเป็นหรือนะคะ not P เพราะฉะนั้นถ้าหรือเจอ T ก็เป็น T นะ อันนี้มี T อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่มี T เป็น F อันนี้มี T นะคะ อันนี้เองก็เป็น F หรือ T มี T ก็เป็น T เพราะฉะนั้นเหมือนกันทุกบรรทัดเลยตอบสมมูลกันนะคะ ขออนุญาตเขียนย่อๆแล้วขี้เกียจเขียนโจทย์แล้วสองอันนี้สมมูลกันนะคะ สมมูลกันไม่กลับนะ สมมูลกัน เพราะครูไม่มีประธานกับกรรมของประโยคโอเคต่อมา มีช่องเล็กมาให้เราทดอันนี้ not P not Q หนูจะเอา not Q กับ not P ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะควรเอา not Q ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เราจะได้ไม่ต้องเขียนลูกศรเวียนหัวอีกnot Q not P นะคะ not Q เป็นอะไร not Q ดูช่องนี้เลยดูค่ะดูช่องของ Q นะคะ Q เท็จจริง เท็จจริงอ่ะส่วน not P บ้าง not P ตืดสลับกลายเป็นเท็จ2จริง2อ่ะแล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็อะไรเนี่ย <laughs> กลับมาดูโจทย์สิโจทย์บอกว่า P แล้ว Q โจทย์บอกว่า not Q แล้ว not P นะคะอ่ะ P แล้ว Q ก็ดูอันแรก นี่เคสนี้ค่ะ หน้าจริงหลังเท็จอันนี้เป็นเท็จนะคะ ที่เหลือจริงหมดเลย ต่อมา not Q แล้วเป็นไง not Q อ่ะขอสีส้มมาแล้วกัน not Q เพราะฉะนั้นทำแบบนี้ เท็จไปเท็จเป็นจริงนะคะ จริงไปเท็จอันนี้อันตรายนี่ไงที่เราหน้าจริงหลังเท็จนะคะ เป็นเท็จ เอาขึ้นด้วยเท็จเป็นจริงแน่นอน อันนี้หน้าจริงหลังจริงก็เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเทียบกรณีต่อกรณี อุ้ยบรรทัดแรกจริงเหมือนกัน บรรทัดหลัง F บรรทัด 2 F เหมือนกัน บรรทัด 3 จริงเหมือนกัน บรรทัด 4 ก็จริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้สมมูลกันจ้ะสมมูลกันนะคะ เดี๋ยวให้อีกหน่อยขยับไปวันสองวันคาบสองคาบจะได้เรียน จะรู้ว่าอันนี้กับอันนี้เขาเรียกว่าสมมูลกันแบบแย้งสลับที่นะคะ แย้งสลับที่ P เอา P ขึ้นก่อนแล้ว Q ใช่ไหมพอตอนหลังสลับมาเป็นเอา Q ขึ้นก่อนแล้วค่อย P แต่เป็น not ทั้งคู่เขาเรียกว่าเป็นการแย้งนะคะ แย้งแล้วก็สลับที่กันด้วย เอา Q กับ P สลับที่กันเขาเรียกแย้งสลับที่ เดี๋ยวจะไปเรียนคราวหน้านะคะอ่ะ นี้ทำไงก็ลองดู เหมือนเดิมต้องหาค่าความจริงนะคะหาค่าไม่ใช่แล้ว ย้อนกลับทำไมคุยครับ นี่เดี๋ยวจะมาดู2อันนี้ว่าสมมูลกันไหมข้อ7นะคะ ดูว่าข้อ7อันนี้กับอันนี้สมมูลกันไหมข้อ8อันนี้กับอันนี้สมมูลกันไหมนะคะ มาลองทำดู มีข้อ9ข้อ10แล้วก็จะเริ่มเป็นประโยคแล้ว โอเคไม่ไปไกลกว่านี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว เมื่อกี้ทำข้อนี้เนาะเดี๋ยวขอ ให้นักเรียน อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวครูจะมาต่อหน้านี้ให้นะคะ ใครที่อยากจะลองทำ ก็จะได้แคปหน้าจอตรงนี้เลยที่ครูแบบไม่ได้เขียนอะไรรกเลอะเทอะนะคะ ลองไปขีดเขียนดูก่อนว่าเอ้ยตกลงมันสมมูลกันไหมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยมานะคะ เก็บความรู้นะคะพร้อมๆกันโอเค